สวัสดีครับ พบกับผมเดวิดวิลเลียมกับรายการภาษาหมอรู้ไว้จะได้เคลียร์ รายการที่จะทำให้คุณหายงงงวยกับศัพท์การแพทย์ที่ยากไม่ไหวเมื่อคุณไปหาหมอ วันนี้พี่เดวิดอยากให้ทุกคนได้รู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับโรคชนิดหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ และโรคชนิดนั้นได้แก่ Alzheimer's นั่นแหละทุกคน คือในประเทศไทยเนี่ยบางทีเราจะอ่านคำนี้ว่า Alzheimer กันซึ่งถามว่าได้ไหม ได้ทุกคนแต่เธอต้องพยายามถ้าจะพูดภาษาอังกฤษนะ เธอต้องอ่านคำนี้ว่า Alzheimer's คือ Alzheimer's disease คือโรคชนิดหนึ่งนะทุกคนที่มักจะทำให้คนแก่เนี่ยไม่สามารถจำอะไรได้แม้แต่นิดเดียว ซึ่งสิ่งนี้จะเกี่ยวข้องกับความเสื่อมของเซลล์ประสาทในสมองคุณนั่นแหละ คือนี่เป็นโรคสมองเสื่อมชนิดหนึ่งที่จะพบบ่อยได้มากที่สุดนะทุกคน โดยที่จะมีการเสื่อมของเซลล์สมองทุกส่วนนะทุกคน เน้นคำว่าทุกส่วน คือมันไม่ใช่แค่จุดเดียวเท่านั้นเลยนะทุกคน มันคือทุกส่วนของสมองคุณ แล้วอีกปัญหาหนึ่งทุกคนคือถ้าคุณเป็น Alzheimer's แล้วเนี่ย คุณจะไม่มีวันหายนะทุกคน คือจุดเริ่มต้นของโรคนี้ก็คือความทรงจำของคุณเนี่ยจะค่อยๆหายลงไปเรื่อยๆ คือในช่วงต้นเนี่ยหลายคนจะไม่รู้ว่าเขาเป็น Alzheimer นะทุกคน คือเขาจะแค่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วเลย คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือมันคือคนที่อยู่รอบข้างคนไข้นั่นแหละที่จะสังเกตก่อน คือเขาจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยทำไมเขาขี้ลืมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วคุณรู้ป่าว่า Alzheimer's disease เป็นหนึ่งโรคที่สามารถส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคนไข้ได้มากที่สุด แล้วอาการของเขาเนี่ยจะมีอยู่เยอะมากทุกคน แต่อันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคนที่เป็น Alzheimer มักจะถามคำถามเดิมไปเรื่อยๆ เพราะเขาจะจำไม่ได้ว่าเขาเคยถามคำถามนั้นมาแล้ว และอาการอื่นรวมถึงการลืมชื่อของคนในครอบครัวและการวางของผิดที่เป็นต้น และอีกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือสำหรับคนที่เป็น Alzheimer หลายคนเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถสื่อสารถึงความต้องการของตัวเองได้แล้วเลย คือคนที่เป็น Alzheimer จริงๆเนี่ยจะมีอะไรมากมายที่เขาไม่สามารถทำได้นะทุกคนหนึ่งอาจจะไม่สามารถคำนวณเลขได้หรืออาจจะใช้ของผิดวิธี และผู้ป่วย Alzheimer อาจจะยังเจอกับอาการซึมเศร้าบ้างนะทุกคนและเขาจะตัดสินใจอะไรไม่ค่อยถูก เฮ้ยแต่เขาอาจจะยังก้าวร้าวได้ด้วยนะทุกคนและคือบางคนเนี่ยเขาจะไม่สนใจสิ่งที่เขาเคยทำมาโดยตลอดนะ คือบางคนอาจจะเคยชอบเล่นกีตาร์อย่างนี้เป็นต้น แล้วคืออยู่ๆเขาจะไม่สนใจแล้วนะทุกคน แล้วถึงโรค Alzheimer อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถปกป้องได้ทุกคน คุณหมอจะแนะนำว่าการกินอาหารที่มีประโยชน์เยอะๆเนี่ยหรือว่ามีสารอาหารดีๆ อาจจะช่วยคุณได้พอสมควร แล้วอีกเคล็ดลับหนึ่งที่น่าสนใจมากคือถ้าคุณออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยมันอาจจะลดความเสี่ยงของคุณในการเป็นโรค Alzheimer และสำหรับความรู้ทั้งหมดนี้พี่เดวิดจะต้องขอขอบคุณคุณหมอชิติมาจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และมาพบกับพี่กับรายการภาษาหมอรู้ไว้จะได้เคลียร์ในตอนถัดไปตามนั้นคือจบ